ภาคตะวันออก ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรม
ปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีของเราด้วยครับ
และลำดับไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว
พาณิชย์จังหวัดกลุ่มภาคตะวันออกอีกเจ็ดจังหวัดค่ะได้แก่พาณิชย์จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและนครนายกก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านประกายเนเล่งอี้ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานและก็จำหน่ายสินค้ามหกรรมการค้าชายแดนภาคตะวันออกสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่นิยมเวียดนามมาจำหน่ายกว่าหนึ่งร้อยร้านค้านะคะสินค้าก็ประกอบด้วยสินค้าขอบพระคุณท่านท่านทูตพาณิชย์ จริงก็ชื่อยาวนะคะชื่อผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชา
พาณิชย์จังหวัดสระแก้วนะครับ ท่านเอื้อนจิตช่วยนกเป็นอย่างสูงนะครับได้รายงานนะครับ อย่าง ละเอียดแล้วก็ข้อมูลครบถ้วนครับ เรียนท่านนายอำเภออรัญประเทศนะครับท่านจักรพงศ์พันโชติ ท่านเอื้อนจิตช่วยนก พาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ท่านนิรวัฒน์รังสิการท่านทูตพาณิชย์ไทยในกรุงพนมเปญ ประเทศ ราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกทั้งแปดท่านนะครับจากแปดจังหวัดวันนี้นะครับมหกรรมการค้าชายแดนภาคตะวันออกสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับได้มีนโยบายเร่งด่วน ควิกวินมีแผนโครงการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากนะครับมีหลายโครงการทั่วทุกภูมิภาคนะครับทั่วประเทศ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิ โดยสนับสนุนผู้ประกอบการให้มีศักยภาพตามลำดับนะครับของตนเองไม่ว่าจะเป็นระดับของภูมิภาคนะครับระดับของประเทศนะครับ
เสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับวันนี้ท่านประธานบอกไว้ว่าวันนี้จะมีศิลปินนะครับปรีชาปัดภัยนะครับก็จะมามอบบทเพลงในช่วงเย็นเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้อาจจะปรบมือไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่าทุกท่านค่ะเตรียม
ถูกต้องด้วย ห้า
five
สี่ สาม สอง
two
หนึ่ง
one
เชิญครับกับมหกรรมการค้าชายแดนภาคตะวันออกสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อบันทึกภาพในพิธีเปิดงานนะครับ ในช่วง
ไทยกัมพูชาและเวียดนามซึ่งเป็นเส้นทางการการส่งเสริมสร้างเศรษฐกิจครับได้จำหน่ายสินค้ารวมถึงการจัดกิจกรรมเจรจาของภาคตะวันออกเข้าด้วยกันผ่านการค้าชายแดนที่นะครับ ดังนั้นนะครับ จังหวัดภาคตะวัน